เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
มาครับคุณผู้ชมมาช็อปสินค้าชุมชนกันดีกว่าวันนี้ผู้คัดสรรมาอย่างดีเลยอันนี้คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารสุภัทรา
ค่ะ
อยู่กับแม่บินแล้วนะครับสุภัทราคือใคร
ชื่อหลานค่ะ
ชื่อหลานทำไมเอาชื่อหลานมาตั้งอ่ะ
ค่ะ คนคนที่เขาออกตลาดเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเขาจะออกตลาดไปทั่วประเทศไทยเลย
โอ้เหรออย่างกลุ่มเราเนี่ยก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ค่ะ อ่าตั้งแต่ปีสี่เจ็ดค่ะ
ปีสี่เจ็ดอันนี้หกแปดก็ยี่สิบปี
นานค่ะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยย่าเขาทำก่อนนั้นไปตั้งสองรุ่นละ
ถ้านับเป็นปีคร่าวๆแล้วประมาณกี่ปีได้นะ
ประมาณเจ็ดแปดสิบปีแล้วว่าคือยายเขาก็อายุเยอะแล้วนะที่เขาเสียนะแล้วมาอีกรุ่นหนึ่งก็ย่า
ฮะ อ๋อ
ก็เสียไปแล้ว
ตกทอดมาจนถึงรุ่นแม่บินเนี่ย
ค่ะนานแล้วค่ะ ค่ะ
คือสูตรนี่คือที่ที่ทำกันมาคือไส้อั่วหรือว่าน้ำพริกหนุ่มหรืออะไรครับคุณผู้ชม
ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มเราก็มาปรับ
จ้ะ โอ้โหนี่วันนี้ได้ชิมสูตรแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหม
อืมค่ะ
สูตรของเราความเด็ดของมันคืออะไรครับไส้อั่วเราก่อน
อ๋อคือเราคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยก็เหมือนกับสดใหม่แล้วก็สะอาด
อืม อืม
หมูแล้วก็คัด
จ้ะ
คือความสะอาด
สำคัญเลยคือความสะอาด
วัตถุดิบก็สดค่ะเราไปสั่งแบบของชุมชนของตลาดที่ที่สั่งกันเป็นประจำแล้วค่ะแบบไว้ใจได้มาถึงเราก็ทำความสะอาดล้างอย่างดีเลย
ครับ แล้วเห็นตัวไส้อั่วเนี่ยมันวัดกันตรงตัวแบบเครื่องข้างในนะพริกแกงพริกอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะต้องเข้มข้นค่ะสมุนไพรต้องเยอะของเรามันไม่ค่อยมันเราจะไม่ไม่เน้นมันเยอะค่ะแต่มีมันผสม
ของเรา อ๋อ ครับ ฮะ
นิดนึง
ครับ
คือถ้าไม่ผสมมันก็จะ
ตรงนี้มีทั้งไส้อั่วมีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีข้าวแตนเหรอ
ค่ะข้าวแตนข้าวแตนนี่ทำค่ะทำ
ทำด้วย เริ่มที่ไส้อั่วก่อนเลยของเรามีแบบไหนบ้างครับแม่
มีหมูกับปลาค่ะค่ะ
สองอย่างนะแต่คือเครื่องสมุนไพรนี่คือเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันอันเดียวกันค่ะแต่แต่ปลาเราก็จะมาเติมพวกกระชายพวกอะไรนิดหน่อย
ครับ อ๋อเพื่อดับกลิ่นคาวอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผู้ชิมอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ หมูค่ะ
หมูก่อนนะครับตัวเนื้อเนี่ยข้างในเนี้ยจะมีความหยาบๆหน่อย
ค่ะ ค่ะเป็นสมุนไพร
นี่เดี๋ยวลองชิมดูนะครับอร่อยมากนะครับคุณผู้ชมไส้อั่วหมูเนี่ยเนื้อเขาจะมีความหยาบหน่อยเพราะว่าเครื่องสมุนไพรนี่อัดแน่นๆเลยนะกลิ่นสมุนไพรชัดเจนนะครับใส่ไม่อั้นเลยนะครับสำหรับพูแล้วนะไส้อั่วแบบนี้ถือว่าไม่มันแล้วเผ็ดแบบเผ็ดไม่ได้เผ็ดมากนะครับเผ็ดแบบกินเล่นได้กินกับข้าวเหนียวยิ่งดีเลยมาดูในส่วนของตัว ไส้อั่วปลาบ้างนะครับ
ปลา
นี่ เนื้อจะแตกต่างนะครับ จะมีความละเอียด
จะนุ่ม
นุ่มกว่าด้วยปลานี่เราใช้เป็นปลาอะไรครับ
นุ่ม เป็นปลาขูดที่สั่งปลาเกรดเออะแบบดีแล้วมาทำผสมกับน้ำพริกน้ำพริกทำไส้อั่วหมูนี่แหละ
อืม
แล้วก็เราก็เติมพริกไปอีกให้มันเข้มอีกนิดนึง
ครับ
ถ้าไม่เข้มมันจะไม่อร่อย
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ไส้อั่วปลานะครับ ก็จะมีแน่นอนมีกลิ่นปลานี่แหละ ก็ถือว่ามี มีความนุ่มกว่าตัวหมูนะครับ แล้วก็สมุนไพรก็ค่อนข้างชัด แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดมาก หมูจะเผ็ดกว่า แต่ถ้าใครชอบลองดู <laughs> ลองอุดหนุนดูได้นะครับ ทีเนี้ยการเก็บรักษาถ้าเราซื้อไปแล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าไปก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งตู้เย็นธรรมดานะ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่กินไม่หมดอะไรก็ฟิต
อืม
อยู่ได้เป็นเดือนรสชาติกลิ่นไม่เสียค่ะ
โอ้ยสบายเลยนะครับ ขายยังไงครับ ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะโลละสามร้อยห้าสิบ
แล้วมีเล็กกว่านั้นน้อยกว่านั้นไหม
ครึ่งกิโลร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ มาต่อกันที่น้ำพริกหนุ่มบ้างดีกว่า พิเศษยังไงครับน้ำพริกหนุ่มเรา
น้ำพริกหนุ่มของเราไม่ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำสดใหม่แล้วก็ฟิตแข็งเลยเอาไปอยู่ในตู้เย็นก็เก็บได้ประมาณห้าวัน
จ้ะ จ้ะ แต่ผู้เชื่อว่ารสชาติมันต้องดีแน่เลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ นี่กินน้ำพริกหนุ่มก็ต้องกินกับแคบหมูนะครับ น้ำพริกหนุ่มเราถือว่าเผ็ดไหม
ชิม
ถ้าแบบในมุม
ก็
ในมุมมองของแม่บินแล้ว
กลางๆค่ะไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เพราะว่าคนทางนี้เขาไม่ชอบเผ็ดเท่าไหร่นะเขาแบบแบบรสก็พอดีอยู่
อืม อืม ถูกต้องตามตำราของน้ำพริกหนุ่มนะครับ หอมตัวพริกที่ใช้นะครับ ไม่เผ็ดมาก แต่มีเผ็ดแบบปลายๆบางๆ กินกับแคบหมูอร่อย จิ้มข้าวเหนียวดีเลย แล้วเค็มแบบพอดีพอดี ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถุงละ
อันนี้สองขีดครึ่งห้าสิบบาท
อืม แต่สั่งเป็นโลก็โลละ
สองร้อย
โลละสองร้อยบาท
ถ้าครึ่งหนึ่งก็ร้อยหนึ่ง
นอกจากนี้นะครับ ยังมีข้าวแตนด้วย มีสามแบบที่แม่บินถืออยู่คือ
ธัญพืชค่ะ
ในนี้ก็จะมีธัญพืชทั้งหมดเลย โรยหน้ามา
ค่ะลูกเกดและเม็ดมะม่วง
จ้ะ อ่า มีงาดำด้วย
แล้วมีงาดำแล้วก็งาขาว
มี ส่วนที่ผู้ถืออยู่นี้นะครับ เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่ลักษณะของตัวข้าวแตน
ใช่
อันนี้เป็นแผ่นใหญ่แบบดั้งเดิม
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นแผ่นเล็กนะครับ เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับ กินแบบสะใจคำโตๆก็นี่ แบบนี้ ดั้งเดิมแผ่นใหญ่ๆหน่อย ถ้าอยากกินแบบว่ามินิมอล ข้าวแตนพอดีคำนะฮะ นี่ก็เลือกได้เลย มาลองชิมกันหน่อยนะครับนี่อันนี้เป็นแบบ
ชิมเลยนะเดี๋ยวป้าให้ชิม
คำเล็กพอดีคำ อันนี้คือตัวน้ำที่ราดนี่คือ
อันนี้อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะเราก็เอาไปเคี่ยว
ครับ
เคี่ยวให้มันแค่เหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะ
อืม
แล้วก็เอามาหยด
ครับ
คลุก
อ่า เราใช้น้ำตาลอะไรครับ
เป็นน้ำตาลมะพร้าว
อืมหอมมาก ตัวน้ำตาลหอมมากนะครับ หวานแบบมีเสน่ห์หวานแล้วก็หอม
อืมอร่อยอยู่เนาะ
ครับแล้วตัวข้าวแตนกรอบมากเลย กรอบแบบกรอบจริงจังเลยนะครับคุณผู้ชมอร่อยมากเลยพอดีพอดีนะครับ ข้าวแตนก็อร่อยนะราคาถุงละสามสิบบาท
เท่ากันค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากที่จะอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับเดี๋ยวผู้จะทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็เพจไว้ให้นะครับยังไงก็ไปคุยกับทางกลุ่มได้เลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีการรวมกลุ่มการมีสินค้าอยากที่จะให้พวกเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์นะครับยินดีมากๆเลยนะฮะส่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเข้ามาได้เลยมาคุยกันก่อนนะครับในเพจเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะฮะสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์หกโมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่แห่งนี้สำหรับวันนี้ผู้กับแม่บินไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่
โตขึ้นเพื่อนๆอยากเป็นอะไร มาหาคำตอบได้ในรายการหนูทดลอง Little Explorers พบกันวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงเช้าที่อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะทุกคน
Amarin Tiwi.